สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำคมขำขัน แหล่งรวมแรงบันดาลใจ กำลังใจ และแนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณก้าวผ่านทุกอุปสรรคในชีวิต วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ผมเชื่อว่าทุกคนเคยรู้สึกเหมือนกัน เคยไหมครับ รู้สึกหมดไฟ ตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อดี หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่มีเป้าหมาย ผมเข้าใจครับ และผมก็เคยอยู่ตรงจุดนั้นเหมือนกัน แต่วิธีที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้คือ วิธีสร้างแรงบันดาลใจให้ตนเอง แบบที่คุณไม่ต้องรอให้ใครมาบอกคุณว่า คุณเก่ง หรือคุณทำได้นะอีกต่อไป พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ข้อแรกเลยนะครับ แรงบันดาลใจที่ดีที่สุดต้องเริ่มจากตัวเราเอง ใช่ครับ อย่ารอให้ใครมาเติมพลังให้เรา อย่ารอให้เจอสถานการณ์ดีๆก่อน แล้วค่อยรู้สึกมีไฟ ให้คุณลองถามตัวเองว่า อะไรทำให้ฉันรู้สึกมีพลัง อะไรที่แค่คิดถึง ใจมันก็สั่น อยากลุกขึ้นทำ บางคนคือครอบครัว บางคนคือความฝัน บางคนคือคำดูถูกในอดีตที่อยากพิสูจน์ จำไว้นะครับ จุดประกายต้องเริ่มจากภายในก่อนเสมอ เคล็ดลับข้อที่ 2 คือ จินตนาการภาพตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ลองหลับตา แล้วนึกถึงตัวคุณที่ประสบความสำเร็จที่สุด คุณอยู่ที่ไหน คุณทำอะไร คุณรู้สึกยังไง เพราะภาพในหัวจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนครับ คนที่เห็นเป้าหมายชัด จะไม่เดินสเปะสปะ และพลังบวกแบบนี้มันจะค่อยๆ ปลุกแรงในใจเราขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ข้อต่อไปคือ จดบันทึกความสำเร็จเล็กๆ ทุกวันครับ ใช่ครับ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่เขียนว่า วันนี้ตื่นเช้าได้ วันนี้ไม่เลื่อนปลุก หรือวันนี้ออกกำลังกาย 10 นาที ก็เพียงพอแล้ว สิ่งเหล่านี้คือพลังเล็กๆ ที่สะสมเป็นภูเขา ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อ ลองเปิดดูบันทึกพวกนี้ แล้วคุณจะรู้ว่า คุณมาไกลกว่าที่คิด อีกหนึ่งสิ่งสำคัญมากๆ คือ อยู่ใกล้คนที่มีพลังบวก บางครั้งที่คุณหมดไฟ ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีแรงหรอกครับ เพราะคุณอยู่ท่ามกลางคนที่ดูดพลังคุณออกไปตลอดเวลา ลองเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เลือกฟังพอดแคสต์ดีๆ ดูช่องที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือพูดคุยกับคนที่คิดบวก แค่สิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนพลังชีวิตของคุณได้แบบไม่น่าเชื่อ ข้อสุดท้ายครับ ลงมือทำ แรงบันดาลใจจะไม่มีค่าเลย ถ้าไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง เริ่มจากอะไรเล็กๆ ก็ได้ครับ เขียนหนึ่งบรรทัด เดิน 10 นาที หรือเปิดคลิปดีๆ ฟังระหว่างล้างจาน เพราะการลงมือทำคือเชื้อไฟที่จะทำให้แรงบันดาลใจของคุณไม่มอด ขอสรุปอีกครั้งนะครับ จุดประกายจากภายใน สร้างภาพความสำเร็จในหัวให้ชัด บันทึกความก้าวหน้าเล็กๆ อยู่ใกล้พลังบวก ลงมือทำทันที จำไว้นะครับ ไม่มีใครสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ดีเท่าตัวคุณเอง และผมเชื่อว่าคุณทำได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ และอยากได้แรงใจดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องคำคมขำขัน กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ ที่คุณรักได้รับพลังนี้ไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คุณคือคนที่มีคุณค่าและมีพลังมากกว่าที่คุณคิดทั้งนั้น